สวัสดียามมื้อเช้าเด้อเพื่อนๆมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบหกเนาะ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนตกลิ้น ตอนนี้อยู่ยังอยู่ฝั่งวารินอยู่ ยังอยู่ฝั่งวารินอยู่ กำลังจะข้ามไปฝั่งเมืองอุบล สังเกตเบิ่งว่าถนนโล่ง <laughs> เพราะว่าเป็นหยังว่าถนนโล่งว่าติ มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์ อ่า เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ฝนก็ตกอีกบัดนี้ อ่า ฝนตกคนก็บ่ทันตื่นล่ะเนาะ เออ มีแต่เรานี่แหล้ว มีภารกิจตื่นแต่เช้า นอนหลับสบายสบายเพิ่นว่าวันหยุดเพิ่น ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ ร้านค้าร้านขายก็ยังบ่เปิด ยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่นะคะ ฝนตก ไคดอกฝนตกบ่ บ่แรง ถ้าฝนตกแรงนี่ย้านน้ำท่วม อืม นี่ ข้ามสะพานมูลเด้บัดนี้ น้ำยังอยู่ละ ยังอยู่ลึกอยู่ น้ำยังลึกอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันน่ากังวลปานใดดอก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเรา ตกหนักก็สิแม่นภาคเหนือเนาะ ภาคเหนือนี่น้ำท่วม เอาใจช่วยเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง บนนี่ยังปกตินะคะ หนาวอากาศหนาวแต่ว่าถ้าอยู่ในรถนี่เวลาฝนตกนี่เราต้องเปิดแอร์เด้พี่น้อง ถ้าซั้นถ้าเราบ่เปิดแอร์ทางใน ความเย็นทางนอกมันหลายกว่าทางในมันจะเฮ็ดให้ กระจกเรามัว กระจกเรานี่สิมัวสิบ่ค่อยเห็นหุ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาอุณหภูมิให้มันเท่าเท่ากันเนาะ เออ เอาอุณหภูมิให้มันเท่ากันทั้งนอกทั้งในเนาะ สิว่าฝนตกสิอั่นปิดแอร์ขับรถบ่ได้เด้อ <laughs> ต้องเปิดแอร์เดะ มันจึงจะบ่มัว เช้านี้ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในวันพักผ่อนเด้อเพื่อนๆ มีภารกิจต้องไปนะคะ นี่ก็ปัดกระจกเป็นระยะระยะ คันซั้นมันบ่เห็นหุ่ง มืดตึ๊บ I am มืดตึ๊บเลย <laughs> มาฮอด สิผ่านแยกตลาดบ้านดู่เด้อพี่น้อง อ่า ผู้ใดเคยมาเมืองอุบลแหน่ อันนี้เพิ่นเอิ้นตลาดบ้านดู่นะคะ เนี่ย <laughs> โอ้ย โอเค โอเค โอเคเลย ทักทายตอนเช้าวันฝนตก ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยค่ะ ตลาดนี่ก็สิคนหลายแหน่เนาะ ฝนตกฝนบ่ตก คนก็จำเป็นต้องมาตลาด คันบ่มาก็บ่ได้กินแหล้วพี่น้อง ฝนตกฝนลงก็ได้มาเนาะ แม่ค้าแม่ขายก็ได้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ